สุขสบายดีพี่น้อง
น้องพี่น้องพี่
รอครับพี่บอก แล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้กัน ออกเป็นมือออกเดินทางนะพี่น้องเนาะ
น้อยน้อยเจอกัน
แล้วเราก็เดินทางไปแก้งกอกนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แก้งกอกเด้อนี่เด้อ
น้อยน้อยเจอกันนี่ใจเอฟ
อ่าเจอกัน
ซีนั่น
เออ ไปพี่น้องเดินความเจอกัน อ๋อพี่น้องกำลังเสือออกรถฝนตกพี่น้องเอ้ย เอาโบกเตรียมอยู่ กำลังเตรียมเครื่องกันก็สองรถฝนตกลัด ตกก็ตกเลยพี่น้องมันเป็นหยังดอกแล้วมันก็เศร้ามันตกเสร็จไปเสร็จมาสินี่นี่เลขงงเลขงเดียวแหละ เดี๋ยวกำลังสิออกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นละเป้าหมายกะ พิกัดกะพุ่นละ อ่า โอ้ ออกแล้วพี่น้องออกแล้วตัวตั้งออกก่อน ตู้บ่ ตู้เด้ ออกเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องกำลัง ออกไปตรงไปเลยตรงเลยตรงเลย กำลังออกเลยพี่น้องเนาะ ออกไปแล้วหนึ่งคัน ออกเป็นโต๊ะตั้งกับหัวนะพี่น้องเนาะ หัวสังกะสีโต๊ะตั้งแล้วก็หัวสังกะสี คุณละคือการแก่งกอกนี่พี่น้องเด้อ ออกมาก็แก่งกอกคุณละ อ่าอ่าปลดไว้ปลดไว้ โอ้ยไอ้น้องเอาแผนกผู้จัดการ เพิ่งออกมาแล้วบอกขั้นนั้นน่ะ ยังยังหัน โอ้ยังขั้น
ข้างหน้าก็เป็นห้องตู้
โอ้ พี่น้องเนาะ กำลัง โอ้ยคือเห็นนั่นนี่บัดนี้มีสูตรนี่นำ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย กำลังอะไรกันไหมยังไงเลย กำลังเปลี่ยนสูตรตู้ใหม่ ว้ ขึ้นมาแล้วนะพี่น้องเด้อเครื่องเสียงแต่ว่าจะออกอยู่มื้อนี้ จะได้ก็ออกกันละ ออกน้ำหลังออกไปแล้วคันหนึง อ๋ออีกคันพุ่นออกไปพุ่นแล้วคันหนึง การเดินปีนี้มีสูตรใหม่สั่งตู้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อะ รอถ่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวออกกันคู่ขั้นนั่นแหละ เดี๋ยวออกทุกขั้น สิออกก้อนบ้างนั่นน่ะเออออกก้อน สิได้ออกก้อนเนาะทางนั้นเนาะ พนักงานเฮา พนักงานคอนวอยผู้จัดการเวทีว่าซั่นเถาะ รถล่างเมียนดีๆเด้อ เจ้าของเพิ่นแฮงหลาย คู่มือนี่ นี่โอ้ยังนี่เด้ยังยังเวทียังเวที ยังอันนี้นี่พี่น้องมันได้ขึ้นนี่นี่นี่ นี่ ยังเออ นี่ล่ะ ยังไงแป้นปูเนาะมันขึ้นเนาะ นี่นี่พี่น้องยังแป้นปู ยังแป้นปูเหลือไปอีกแป้นปูแล้วก็สิมี เวทีก็ขึ้นเรียบร้อยตอนเย็นๆนะพี่น้องเนาะตอนตอนนี้เห็นออกไปก่อนแล้วคันหนึง คือช่วงบ่ายโมงนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็นประมาณสี่ห้าหกโมงแลงหรือว่า สองสามโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ออกโอ้หัวเรือเด้อปีนี้พี่น้องพี่หัวกะ เนี่ยเด้อพี่น้องหัว ปีนี้ เตรียมพร้อมนะพี่น้องเนาะ ออกศึกได้เต็มที่ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ อะ พุ่นละพี่น้องทั้งพุ่นละ เตรียมออกเลยล่ะ อีกบ่กี่อึดใจเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปพ้อกับพี่กับน้องอยู่พุ่นละอยู่ทาง แก้งกอกพุ่นละ พี่น้องเนาะ ไปเฮาไปหาเตรียมเครื่องได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ คันนี้ก็ยังติดบ่ทันได้เนาะพี่น้องคนใดนี่จะน้อย ไอ้เครื่อง อ่าโทษพี่น้องกำลังจะออกเดินทาง ประสาทรับรู้ดีๆ ฝนตกมันลิ่นซื่อๆเนาะเนาะ โอ้ยฝนตก ฝนตกกับแข้งน้ำแกงกะร้อยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นเรียบร้อยสิออกเจ้าไหนออกไอ้เนาะไล่ล้างกันไป ขั้นน่ะไปแล้วบ่ พี่น้อง เตรียมขึ้นเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ฝนก็ยังตกลิ้นยิบๆอยู่ มันก็ยังตกลิ้นยิ้มอยู่เด้อพี่น้องเด้ออู้คันหนึ่ง เนาะ คันโตตั้งออกไปก่อนหมู่บ้านนี่ มีแต่น้องเฮา น้องค่อยไว้เฮาเนาะพี่น้องเนาะสู้เป็นบ่เป็นสู้ตายสู้เป็น
สู้สบายดี
จะได้จะได้ออก
ผมพ่อพญานาค
จะน้อยออกจะน้อยพี่น้องเอ้ยพุ่นละไปพ่อกันอยู่พุ่นละ
ออกกำลังออก
แก้งกอก
ฝาก เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี แกกอกกันนะ
เอฟ ซี แก้งกอกมาหาเพิ่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ผู้บ่าวเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นมือกล้องอยู่บ่มื้อนี้
เออ
เป็นมือกล้องให้อยู่บ่
ได้
ขอค่าตัวได้มาดิ
ได้โพน
ตัวตลอดตัวตลอดคอยนั่นตัวบ่เชื่อบ่เชื่อ
นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพราะว่าหยัง อยู่ทางเบื้องนี้ กำลังเอาขึ้น พี่น้อง กำลังเอาขึ้น เครื่องเสียง เครื่องเสียงกำลังเอาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ออกเลยละ ว่าจะออกแต่บ้านนี่ เนาะ ฝนมันพอตกบัดนี้โอ้ยออกก็บ่ได้ เครื่องเสียงก็บ่เอาขึ้นก็เลยว่า เอาขึ้นคอยเอาขึ้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันตรายหลาย ทางเส้นทางไปก็ได้มันฝนตกฝนตกค่ำซับมาปีเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เฮาก็สิได้ออกก่อนเลยล่ะ มื้อนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่พุ่นละแก้งกอกพุ่นละบัดนี้นี่ออกแล้วคันนึงพี่น้อง ฝนมันตกนี่เพียงสภาพพี่น้องนี่บางที สภาพขนาดนี้อยู่ในสำนักนี่นี่ ตรงเลยตรงเลยตรงเลย รถเอ่อ เวทีครับ เครื่องปั่นไฟ นะพี่น้องเนาะเวทีเครื่องปั่นไฟ กำลังออกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าโต๊ะตั้งเนี่ยไปก่อนแล้วนะพี่น้องเด้อ เอาไว้กันอยู่ขั้นนี้พี่น้องเครื่องเสียงนี่แหละนี่เครื่องเสียงก็จะออกต่อไปก็ได้ เครื่องเสียงก็เป็นของเครื่องเสียงนะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องคลิปนี้สรุปว่าท่านี้นะพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุ่นละอยู่วัน แก้งกอกพุ่นละพี่น้องบัดนี้ เป็นเจ้าภาพแก้งกอกแก้งเนื้อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าปีนี้มันเป็นอะไรนะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดินทางเข้าบัดนี้ พี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฟังลาวฟังไทยนะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ที่อยู่กทม พี่น้องเนาะและผู้อยู่ต่างประเทศคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี